ครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ Jinkung กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่กับ AVA เซิร์ฟไต้หวันกันนะ ก็จริงๆครับเซิร์ฟนี้ผมก็แบบไม่ค่อยได้เล่นมากอะไรหรอกนะ แต่วันนี้ที่มาครับเพราะว่ามีปืนมารีวิวปืนหนึ่งนะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นปืนพิเศษนั่นแหละ ไม่เซิร์ฟไหนไม่ค่อยมีครับ ครับ นะครับ นั่นก็คือปืนเนี่ย T91 นะฮะ ซึ่งข้างหลังเนี่ยเป็นภาษาจีน ผมก็ได้ไปทำการเปิด Google แปลมาเรียบร้อยแล้วครับ มันคือคำว่า Hero ซึ่งผมจะขอเรียกตัวนี้ว่า T91 Hero แล้วกันนะฮะ ครับ T91 Hero นะฮะ ก็คือมันจะต่างเป็น มันเป็นปืนแคป เป็นปืนแคปของเซิร์ฟนี้นะฮะ เนี่ย ก็เป็นปืนตัวแดงฮะ เนี่ย 200 ครับ แต่ถ้าถามว่าผมได้มายังไงครับ ผมได้มาแบบเป็นวันนะฮะ คือเขาแจกครับ ก็ไหนๆแจกครับ ผมก็เลยเอามาให้รีวิวให้ดูกันครับ โอเคฮะ ก็จริงๆเซิร์ฟนี้นะฮะ เขามี T91 ตัวธรรมดาอยู่แล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ คือไอตัวฮีโร่เนี่ย มันจะดีกว่าไอตัว T91 ธรรมดาอยู่หน่อยหนึ่งนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาเทียบ status กันนะฮะ อันนี้คือ T91 ธรรมดานะฮะ ก็ส่วนนี้คือตัวฮีโร่นะครับ ก็จะสังเกตได้ว่าระยะเพิ่มมา 1 หน่วย ไอความแม่นยำก็ 1 หน่วยนะฮะ เดี๋ยวเราดูอีกทีครับ แล้วก็ความแม่นความนิ่งด้วย โอเคครับ ก็ T91 นะครับ ก็เป็นอีกปืนหนึ่งนะครับ ที่ไม่มีในเซิร์ฟไหน ที่ไม่มีในเซิร์ฟนอกนะฮะ ที่เอามาขายในช็อปนะครับ เพราะว่ามันเป็นปืนประจำเซิร์ฟไต้หวันนะครับ เป็นไอ T91 เนี่ยจริงของจริงนะครับ มันคือปืน M4 ที่ผลิตในไต้หวันนะครับ จะเรียกว่าอย่างนั้นก็ได้ครับ เพราะว่ารูปร่างมันก็เนี่ยคล้ายๆ M4 เลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวงั้นเราไปทดสอบกันดีกว่านะครับ ไปด่านนี้ละไม่เอาเดี๋ยวแต่ไหนดีวะอันนี้ airborne หรือเปล่านะ เดี๋ยวไปดูกันนะฮะใช่ป่าวะ เอ๊ะ เหมือนจะไม่ใช่นะ ด่านอะไรก็ไม่รู้ ผมเองก็จำไม่ได้นะครับ เพราะเซิร์ฟนี้มันก็มีอะไรต่างจากเซิร์ฟอ๋อไม่ใช่ฮะ อันด่านนี้ผม เดี๋ยวดูหน่อย คล้ายๆ Airborne นะฮะ แต่ว่าคล้ายๆด่าน Port ของ Airborne นะฮะ แต่ แตกต่างกันไปหน่อยนึง ครับ โอเค ไม่เป็นไร เรามาสนใจปืนกันดีกว่าครับ อันนี้ก็คือรูปร่างหน้าตาของ T91 Hero นะครับ โอเคฮะ เดี๋ยวหาที่สว่างๆหน่อยก็ได้ โอเคครับ ตรงนี้เนาะ เรามาทดสอบกัน 10 เมตรนะฮะ กด Full Auto นะฮะ ครับ ก็เป็นปืนที่ ถือว่ามีความแม่นยำ ที่สูงนะครับ ใน ปืนหนึ่งเลยทีเดียวนะฮะ ก็ T91 นะครับ ถ้าเป็นถึงเป็นตัวธรรมดาเนี่ยก็เป็นปืนที่ดีอยู่แล้วครับ เล่นไม่ยากครับ ก็ ถึงความแม่นยำนะครับ จะไม่สู้พวก Mark 3 หรือ Mark 4 ของพวก Mark 3 Mark 4 นั่นแหละถูกแล้วครับ แต่ว่า แต่ปืนมันนิ่งจริงครับ มันคุมง่ายเนี่ย ต่อไปครับผมจะลองคุมให้ดูนะฮะ นี่ครับ จะสังเกตว่าคุมนี่ก็คือจะกระสุนเนี่ยเกาะกลุ่มกันค่อนข้างมาก แต่ เป้าจะบานกว่าหน่อยนึงนะฮะ ครับ ต่อไปเรายิงทีละนัดนะฮะ ได้ข่าวว่านะฮะว่าระบบ anti macro มาเซิร์ฟนี้แล้วนะฮะ ก็คงอาจจะเป็นเหมือนเกาหลีนะฮะที่ ทำให้คุณ กดแท็บได้ยากขึ้นนะครับ ครับต่อไปเรา มาดู การนั่งยิงมั่งนะฮะ โอเค นั่งยิงแบบ full auto นะฮะกดค้างครับ ก็ จะมีความแม่นยำที่สูงขึ้นนะฮะ ต่อไปเรานั่งยิงแบบคุ้มนะฮะ ก็นี่ครับ กระสุนก็จะเกาะกลุ่มกันค่อนข้างมากเล่นง่ายปืนนี้ครับเล่นง่ายเล่นไม่ยากครับ ถือว่าใช้ได้ต่อไปอีกอันนึงฮะคือซูมยิงนะฮะ ซูมยิงแบบกดค้างนะฮะ ก็สังเกตนะฮะว่าเมื่อกี้กดค้างไปนะฮะ คือตอนแรกๆเนี่ยเป้าบานน้อยมากแต่ว่ามันจะดีดขึ้นเป็นเส้นตรงแล้วมันจะค่อยๆไปกระจายข้างบนนะฮะ ก็ยิงเล็งปืนนี้ก็ถือว่า ดีในระดับหนึ่งครับใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ก็ จะพูดอะไรต่อดีล่ะ ก็เวลาคุณเล่นนะฮะ ก็ให้คุณค่อยๆกดนะฮะทีละ5นัดก็พอครับ ไม่ต้องกลัวครับ ถึงปืนนี้เป้าจะแบบไม่เล็กเท่าพวก Mark 3แต่ว่าปืนนี้มันนิ่งอยู่แล้ว ปืนนี้นะฮะ ถ้าแต่หลายหลายคนรอให้มาเซิร์ฟไทยนะฮะ คืออ่ะพูดว่าเป็น T91 ตัวธรรมดาดีกว่า ถ้าหลายๆคนรอให้ T91 ตัวธรรมดามาเซิร์ฟไทยนะฮะ คงจะต้องแบบหวังในเมกาแคปซูลนะฮะ เพราะว่า ปืนนี้ถ้าหวังจะให้มาช็อปเซิร์ฟไทยผมว่ายากนะครับ เพราะว่าแบบมันเป็นปืนประจำเซิร์ฟไต้หวันน่ะ จะเอามาก็ยากครับ มันเป็นปืนประจำเซิร์ฟเขา นะครับ คือบางเซิร์ฟเนี่ยเขามีปืนประจำเซิร์ฟที่ไม่ขายให้กับเซิร์ฟไหนแบบธรรมดาแบบในช็อปนะ ก็อย่างเช่นเซิร์ฟไต้หวันนี่แหละ เซิร์ฟไต้หวันเนี่ยก็มีไอ T91 เนี่ยฮะ ถ้าเซิร์ฟญี่ปุ่นก็มี Type 89 นะฮะ ครับ โอเคครับ ก็ จบกันไปนะฮะสำหรับ T91 Hero นะฮะ โอเคครับ ก็ไว้พบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ